รีวิวคอนโดน่าอยู่ทำเลดี ราคา 7,000 บาทต่อเดือน พิกัดใกล้ MRT สายสีม่วง สะพานพระนั่งเกล้า คอนโด ศุภาลัยซิตี้ รีสอร์ท สถานีพระนั่งเกล้า เจ้าพระยานั่นเองครับ ศุภาลัยซิตี้ รีสอร์ท สถานีพระนั่งเกล้า เจ้าพระยา เป็นคอนโดแบบ high-rise สูง 33 ชั้น ส่วนกลางและสิ่งอำนวยความสะดวกก็มีครบครันครับ มีสระว่ายน้ำ ฟิตเนส ซาวน่า ที่จอดรถ และระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงนั่นเองครับ ตัวห้องมีขนาด 33 ตารางเมตร เป็นห้องแบบสตูดิโอ และมีหนึ่งห้องน้ำนะครับ เมื่อเข้ามาตัวห้องก็จะมีทีวี มีโซฟา มีโต๊ะวางของนะครับ ห้องครัวนะครับก็จะมีซิงค์น้ำ ไมโครเวฟ มีเครื่องซักผ้า มีโต๊ะทานอาหารและเก้าอี้ และมีวิวข้างนอกให้ดูด้วยครับ ห้องน้ำนะครับ ตัวห้องก็จะเป็นแบบนี้เลย มีฉากกั้นอาบน้ำให้ และมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยครับผม ต่อมานะครับภายในตัวห้องก็จะมีตู้เสื้อผ้า มีเตียงนอน มีโต๊ะเครื่องแป้ง และมีเครื่องปรับอากาศได้ด้วยครับผม ใครสนใจก็สามารถเช่าคอนโดได้ที่เว็บไซต์ propso.com line @propso หรือเบอร์มือถือ 0817554553 ขอบคุณที่รับชมครับ